การรำลึกถึง วาระสุดท้ายก่อนที่จะทำพิธีฌาปนกิจศพต่อไปค่ะ ประวัติของคุณปู่สุวัฒน์โคตรจันทร์เกิดวันที่ สี่ มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ที่บ้านขี้เหล็ก หมู่ที่หนึ่ง ตำบลขี้เหล็ก อำเภอปทุมรัฐ จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นบุตรของคุณพ่อโฮมและคุณแม่นางน้อยโคตรจันทร์ มีพี่น้องร่วมบิดามารดาจำนวน สิบเอ็ด คนดังนี้ หนึ่ง คุณพ่อวานิชโคตรจันทร์ เสียชีวิตแล้ว สอง คุณแม่วิจิตรตรีเวียง เสียชีวิตแล้ว สาม และ สี่ คู่แฝดชายหญิง เด็กชายกันหาและเด็กหญิงชาลีโคตรจันทร์ เสียชีวิตตั้งแต่แรกเกิด ห้า คุณพ่อธรรมนูญโคตรจันทร์ หก คุณแม่โฉมเฉลายาวสิริ เจ็ด คุณพ่อสุวัฒน์โคตรจันทร์ ผู้วายชน แปด คุณพ่อ คุณพ่อครูประหยัดโคตรจันทร์ เก้า เด็กชายสมศักดิ์โคตรจันทร์ เสียชีวิตแต่เยาว์วัย สิบ คุณแม่ครูทองลักษณ์สะเดา สิบเอ็ด คุณแม่ทองหนักแก้วมา ประวัติการศึกษา และสร้างคอกวัวคอกควายไว้ด้วย ตอนกลางคืนคุณปู่จะไปนอนเฝ้าที่ทุ่งนา ตอนเช้าก็ปล่อยวัวออกหากิน แล้วจึงกลับเข้ามารับประทานอาหารที่บ้าน และแล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เมื่อเช้าวันที่ สิบแปด เดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ คุณปู่สุวัฒน์โคตรจันทร์ได้ประสบอุบัติเหตุบนท้องถนน อาการสาหัส ผู้ประผู้ประสบเหตุได้นำตัวส่งโรงพยาบาลเกษตรวิสัย และคุณปู่ก็ได้เสียชีวิตในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบห้านาที ณ โรงพยาบาลเกษตรวิสัย ยัง ยังนำความโศกเศร้าเสียใจของภริยาบุตรและญาติมิตรทุกคน สิริอายุได้ หกสิบเก้า ปี สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารทั้งปวงไม่เที่ยง อนิจจังวัตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ เกิดขึ้นได้ก็ดับได้เป็นของธรรมดา แต่การแตกดับไปอย่างกระทันหันมิได้ล่ำลา มิได้เยียวยารักษาเช่นนี้ นับเป็นการยากที่บุคคลใกล้ชิดจะทำใจ สิ้นแล้ว สิ้นสังขาร สิ้นดวงมารของคุณปู่สุวัฒน์โคตรจันทร์ที่ลาลับไกล นับแต่นี้เป็นต้นไป พวกเราลูกหลานจะไม่ได้เห็นร่างกายที่แข็งแรง คำพูดที่เต็มไปด้วยกัลยาณมิตร และความสนุกสนานร่าเริงของคุณปู่สุวัฒน์โคตรจันทร์อีกแล้ว จะคงเหลือแต่คุณงามความดี ที่คุณปู่เคยสร้างไว้ เพื่อให้ลูกๆหลานๆได้ประพฤติปฏิบัติสืบต่อไปเท่านั้น อกุศลกรรมใดที่เป็นกรรมไม่ดี ที่คุณปู่สุวัฒน์โคตรจันทร์ได้ล่วงเกินท่านทั้งหลาย เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทั้งโดยเจตนาและไม่เจตนา ขอท่านทั้งหลายได้โปรดอโหสิกรรมนั้น แก่คุณปู่สุวัฒน์โคตรจันทร์ด้วยเทอญ กุศลกรรมใดที่เป็นคุณชาติจัวปลายไว้สังขาร มิละเว้นชนผู้ใดในวงวาน ทุกชีวิตต้องพบผ่านตามกรรมไป ดังคุณปู่สุวัฒน์โคตรจันทร์ผู้สวงสิ้น แม้นทวิน สุดแสนรักสักปานไหน ยังมีวันพลัดพรากต้องจากไป ตามวิสัยสัจธรรมนำชีวี แสนโศกเศร้า อะไร หาได้เหมือน ดังดวงเดือนลอยลับห่วงวิถี แสนอาลัยอาดูรพูนทวี นับแต่นี้ ไม่มีพ่อ ยอดดวงใจ เคยโอภา ประสัยในวันก่อน ใหญ่ถึงมา ตัดรอนหลบมีหาย ดังนกพรากจากรุงรังกำบังกาย แสนเสียดายโอชีวิตอนิจจัง หากวิญญาณสดับได้โปรดรับรู้ บุญช่วยชูส่งไป ดังใจฝัน สู่สถานที่มานทองผ่องอำพัน แดนสุขสันต์ทิพย์วิมานสำราญเทิน